นะคะ ก็จะมี พี เอส สิบเอ็ด พัทแล้วก็ทำค้างคาวผสมกับเขียว ที พี ไอ ไปด้วยคลุกเคล้ากันเลยค่ะคุณผู้ชม อันนี้คือตั้งแต่แบบก่อนปลูกหรือว่าเริ่มปลูกนะคะ ก็ให้ทั้งรองก้นหลุมรองก้นหลุมก็ได้หรือว่าผสมคลุกเคล้ากับดินไปเลยก็ได้นะคะคุณผู้ชม พอหลังจากปลูกเสร็จแล้วเราก็รอดูก่อนว่าการติดของเขาเนี่ยมันดีไหม การแตกรากการติดใบนะคะคุณผู้ชม หลังจากนั้นเราก็ถึงได้นำ พี เอส สิบเอ็ด พัทแล้วก็ทำค้างคาวมาใช้อีกรอบหนึ่งนะผสมคลุกเคล้ากันแล้วก็หว่านโรยตามหน้าดินเลยค่ะ หลังจากนั้นก็ตามด้วยเขียว ที พี ไอ ผสมกับน้ำก็ราดลงไปซ้ำอีกรอบหนึ่งนะคะนะคะคุณผู้ชมก็คือว่าอย่างที่บอกว่าปุ๋ยทางดินครูยุพินก็จะใช้ประมาณหนึ่งปีสองครั้งหรือว่าหกเดือนครั้งใช่ไหมคะครู
ค่ะ ค่ะ
อ่าค่ะก็คือว่าไม่ให้ขาดไม่ให้เกินนี้นะคะก็คือ
ค่ะ
หนึ่งปีก็จะต้องมีสองรอบแหละไม่รู้ว่ากี่เดือนครั้งอะแต่ว่าก็จะต้องใส่เป็นประจำนะคะคุณผู้ชมอ่ะแล้วส่วนทางทางอากาศหรือว่าทางใบนะคะคุณผู้ชม
ค่ะ